สวัสดีครับวันนี้พี่ปุ้นมาเที่ยวนะฮะอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอพุทธมณฑลนะครับ
เอาจิตอาสาอำเภอพุทธมณฑลนะคะก็วันนี้จะต้อนรับท่านผู้ตรวจนะคะที่จะมาตรวจงาน To be number one ของอำเภอพุทธมณฑลเราค่ะ
พี่ปุ้นพาเที่ยวบุกงาน TO BE NUMBER ONE ระดับประเทศ รอบเก็บคะแนนในพื้นที่ ณที่ว่าการอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมงานนี้มีคณะอนุกรรมการตัดสินการประกวดระดับภาคกลางปี 2568 ลงพื้นที่ตรวจ บรรยากาศอบอุ่นสุดๆ ได้รับการต้อนรับโดยนายอิทธิพงศ์จักรีมงคลนายอำเภอพุทธมณฑลพร้อมการแสดงรำต้อนรับสวยงามจากกลุ่มอเจ้าจิตอาสาพุทธมณฑล
เพลงนี้นะเมื่อประมาณสักหลายปีก่อนเนี่ยผมไปตรวจ TO BE NUMBER ONE แล้วท่านรองผู้ว่าเขาขึ้นเวทีร้องให้ผมฟัง แล้วต่อมารองผู้ว่านี้จะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด
ท่านผู้ตรวจผู้จบทำให้ทุกคนมีหัวใจพองโต
พวกเรา อำเภอ To be number one พุทธมณฑล ยินดีต้อนรับ คณะอนุกรรมการค่ะ พุทธมณฑลเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
สุดยอดนะครับ เป็นการร่วมมือร่วมใจของชาวอำเภอพุทธมณฑลทั้งข้าราชการในพื้นที่ จิตอาสาพุทธมณฑล นักเรียนนักศึกษา เรามาฟังคุณหนึ่งหทัยรัตน์กันครับ
รู้สึกดีใจค่ะ แล้ววันนี้ก็รู้สึกว่าพวกเราก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับอำเภอ To be number one อำเภอพุทธมณฑลเรานะคะ ซึ่งตอนนี้ท่านคณะอนุกรรมการก็ได้มาตรวจ เช็ค ว่าพวกเราทำโครงการ To be number one จริงหรือเปล่าคะแล้วมีภาคีเครือข่ายเยอะแยะมากมายนะคะดิฉันในฐานะประธานท่องเที่ยวอำเภอพุทธมณฑลก็ดีใจที่เป็นเครือข่ายของทีม To be number one ของอำเภอพุทธมณฑลค่ะยินดีค่ะ แล้วก็ภูมิใจนะคะที่ อำเภอพุทธมณฑลนะคะ เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดค่ะ